ต่อไปจะนำตัวอย่างทรายจำนวน หนึ่ง กิโลกรัม มาเช็คหรือตรวจสอบความชื้น ถ้ายังไม่ยังไม่แห้ง ก็นำไปเป่าให้แห้ง หลังจากนั้นนำตัวอย่างทรายที่แห้งแล้วจำนวน ห้าร้อย กรัม
จับทัน เดี๋ยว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  ถึง เฮ้ยพอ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  โอ้
ก็ต้องเกลี่ยให้มัน
เฮ้ยเกลี่ยเกลี่ยมันดูส่วน
บางๆก่อน มึงไปเอาอีกอันนึงไปไหนแล้ว
ไอ้บัตรอะไรนะ เฮ้ยเราต้องเราต้องเอากลวยที่
ไอ้อาร์ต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 
ยกขึ้นเลยไม่ต้องใส่แล้ว ดูไว้นะ
ต่อไปนะครับ เราก็จะนำทรายนะครับ มาใส่ในภาชนะทั้งหมด ห้าร้อย กรัมครับ เดี๋ยวจะไปชั่งดูนะครับ
ต่อไปนะครับนำทรายเทลงในกระบอกตวงนะครับ ประมาณเทหมดเลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะเทน้ำลงในทรายครับ จน มีปริมาตร สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการไล่ฟองอากาศออกจากกระบอกตวงครับ
กำลังจะช่าง เกือบไม่มีใครแล้วไอ้เหี้ยเราน้ำอยู่นี่ด้วย
น้ำจัด
เอา
เต็มที่
เอาน้ำเหี้ยนี่แหละ เอาแค่น้ำอ่ะ
เพราะเอง
พอเลยไหม พอไหม อย่าโคอย่าโคจะแตก
มึงพี่มึงไม่เทยังไงวะ
ไม่
โอ้ เรียบร้อย เหมือนเหมือนขี้ลงในส้วมอะ
ต่อไปนะครับเราก็จะนำทรายตัวอย่างของเรามาเข้าตู้อบนะครับโดยเราจะอบทิ้งไว้นะครับเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าหนึ่งคืนนะครับจากนั้นเราก็จะนำออกมา วัดหาค่าความชื้นอะไรต่างๆต่อนะครับหลังจากที่เราไล่ความชื้นออกหมดแล้วนะครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะเอาทรายที่เราไปอบไว้มาชั่งนะครับ
ครับเราก็จะเตรียมหินตัวอย่างของเรานะครับมา น้ำหนักอยู่ที่ประมาณห้ากิโลกรัมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการซับน้ำออกจากหินนะครับแบบนี้เลยนะครับ
ต่อมาก็จะทำแห้งเลย
เรียบร้อยไม่เราทำแห้งหินดิ มันจะแดดหรือเปล่าตกมาเรียบร้อยเลยนะ
ตอนต่อไปนะครับเราจะนำหินที่เช็ดให้แห้งนะครับ หรือเช็ดมันหมาดเนี่ยมาจะมาชั่งให้ได้ประมาณห้ากิโลนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เรา set zero เสร็จแล้วเราก็จะนำหินที่ได้ที่เรา ชั่งน้ำหนักมาห้ากิโลนะครับมาใส่ในตะแกรงครับ เสร็จแล้วพอเราใส่ตะแกรงเสร็จแล้วเราก็จะนำไปชั่งครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำหินที่พักไว้ครับมาอบในเครื่องอบครับ หลังจากที่เราอบเสร็จนะครับเราก็จะนำหินเนี่ยไปชั่งนะครับ
จากการทดลองพบว่ามวลละเอียดน้ำหนักทรายตัวอย่างที่นำมาทดสอบมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้ากรัม น้ำหนักกระบอกตวงที่เติมน้ำจืด ห้าร้อย ซีซี มีน้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า กรัม น้ำหนักกระบอกตวงที่เติมทรายและน้ำถึงขีด ห้าร้อย ซีซี มีน้ำหนักเท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า กรัม โดยสามารถคำนวณได้จากสูตรที่แสดงในตัวอย่าง ได้ผลการทดลองดังต่อไปนี้ หนึ่ง Bulk Specific Gravity Dry Basic สามจุดเจ็ดสองหก สอง Bulk Specific Gravity Saturated Surface Dry ห้าจุดหนึ่งศูนย์ห้า สาม Apparent Specific Gravity ลบสองจุดเจ็ดศูนย์สี่ สี่ Absorption สามสิบหกจุดเก้าแปดหก มวลหยาบน้ำหนักหินตัวอย่างทดสอบอบแห้ง สองพันหกร้อยแปดสิบสาม กรัม น้ำหนักหินชั่งในอากาศ สามพัน กรัม น้ำหนักหินชั่งในน้ำ สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม ได้ผลการคำนวณดังต่อไปนี้ หนึ่ง Bulk Specific Gravity Dry Basic ลบสิบสองจุดหนึ่งสี่ สอง Bulk Specific Gravity Saturated Surface Dry ลบสิบสามจุดห้าเจ็ดห้า สาม Apparent Specific Gravity ลบสี่จุดเก้าแปดเจ็ด สี่ Absorption สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งห้า